ทำเอาหลาย ๆ คนเป็นห่วงนะคะ
ใช่
กับซุปเปอร์สตาร์คนนี้
จะ ผู้ที่จะมาแทนที่พจน์อานนท์
โอ้โห
เท่าคนต้องคนนี้คนเดียวเท่านั้น
ไม่ใช่แทนที่เป็นพิธีกรนะ
อ่า
ครับ
คนจะไปทัวร์ไปลงคนนี้แทนฉันแล้ว
ทัวร์ไปลงเขาแล้วนะ
ใช่
ใครเอ่ย
คือคนนี้เลยค่ะ ผู้จัดนะคะ แล้วก็ organize ชื่อดังนะ คุณก้องปิยะนะคะออกมามาแชร์ประสบการณ์
อืม ที่ละครเขาดังๆเพิ่งฉายไปใช่ไหม
ใช่เขาออกมาแชร์
อ่า
อืม
ประสบการณ์ให้ฟังว่าความเชื่อใจเนี่ยมันเจ็บปวดนะคะ มันเป็นเรื่องเศร้า
อืม
และทำให้เขาเสียใจมากจริงๆขณะเขาอยู่ในวงการบันเทิงมาร้อยกว่าปี
ครับ
นี่ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ของจริงๆ
รุ่นเดียวกับคุณยายวรนาถเลยนะคนเนี้ย
ตอนนี้อยู่มาแล้วก็ปียังเดินได้นี่ก็ดีใจด้วยนะสำหรับ
ค่ะ
คุณคนนี้นะฮะ
ค่ะเห็นเขาบอกว่าเขาเกริ่นให้ฟังว่าอย่างนี้
เออบอย
เขาได้ไปออกรายการกับสินค้ายี่ห้อหนึ่งแล้วก็คุยกันไว้นะว่าจะใช้แค่ภาพในรายการสด
อืม
แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในภาพในภาพออกออกรายการสดหนึ่งครั้ง แล้วก็สามารถเอาภาพเนี่ยในรายการสดไปใช้ได้อีกเจ็ดเดือน หลังจากนั้นก็มีคนไปเห็นเนี่ยไอ้ภาพเนี้ยมันลันอยู่ในหน้าจอเนี่ยอยู่นานมาก
อืม
อ่า
อ่านะคะ
เรียกว่าใช้เกินกว่าที่ตกลงไว้
ใช่ใช่
ว่าง่ายๆ
อืม
ใช่
นะครับ
นะครับหลังจากนั้นพี่ก้องก็เริ่มเช็คดูเลยเช็คเช็คเช็คทุกวันวันวันไม่ทำอะไรก็เช็ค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 ว่าเอาทำไมมันหมดเวรสัญญาแล้วยังเอาฉันไปลงอยู่นะครับทาง
อืม อืม
ทางบริษัทก็นำคลิปที่ออกมารายการไปทำตัดต่อพร้อมทั้งมีป้ายโฆษณาสินค้าในคลิปนั้นด้วย
ค่ะ
อ่า
และจึงถามได้ทางบริษัทเจ้าของสินค้าพร้อมเรียกค่าเสียหายตามจริงที่เอาภาพไปโฆษณาสินค้าตลอดเจ็ดเดือนโดยไม่บอกกล่าว
ครับ
ค่ะ
แต่บริษัทกลับแจ้งว่าไม่สามารถให้ตามข้อเรียกร้องที่เสนอจ่ายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรียกมาอย่างเงี้ยฉันไม่ให้
อ่า
อ่า
ฉันให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เรียกร้องเท่านั้นซึ่งไม่เป็นธรรมกับการนำคลิปไปใช้หาไปใช้
หาผลประโยชน์
หาผลประโยชน์นะ
เอ่อนะครับ
ก็คือปกติมันต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะนะถ้าใช้เกินกันกันนะครับก็พี่ก้องปิยะเนี่ยก็บอกว่าเป็นบทเรียนของความไว้วางใจ
ค่ะ
บทเรียงราคาแพง
อืม
ใช่นะครับ
ร้องยังไงนะ
ใกล้ถึงโอ้ไม่รู้จำไม่ได้ขอโทษ แต่ว่าต่อเอาค่ะพี่เพชรจ้า
<laughs> คือ คือบอกว่าพี่ก้องเนี่ยไว้ใจกันนะครับตัวเองก็เลยไม่ได้แบบอ่านเอกสารอะไรมากมายในการเซ็นใบรับเงินให้ละเอียดทุกขั้นตอนเ
อืม
ค่ะ
พราะเห็นว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่โตน่าเชื่อถือมากๆนะครับแต่ปรากฏว่าในใบเซ็นรับเงินเนี่ยดันมีหมายเหตุเล็กๆแทรกอยู่นะครับ ว่าสามารถนำเทปในรายการไปใช้ได้ตลอด
เฮ้ย
ใช้คำว่าได้
อืม
ไม่มี
ตลอดตลอดปีตลอดชาติอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้เหรอ
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นี่นา
อืม
อืม
นะครับแบบนี้พี่ก้องจะจัดการยังไงเรามี
พี่ก้องอยู่ในสายแล้วเนี่ย
อยู่ในสายแล้ว
มีสายเลยของพี่ก้องแล้วสวัสดีครับพี่ก้องปิยะ
อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
พี่ก้อง
ครับผมเราให้เขาใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติเลยเหรอครับพี่
เออไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือที่จับตกลงกันไว้คือใช้ได้แค่การออกสดแล้วก็รีรันหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อรีรันหนึ่งครั้ง
โอ้โห
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วแล้วทั้งหมด
แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่ก้องอาจจะอนุญาตให้เขานำคลิปไปใช้ได้ประมาณถ้าเขาบอกก่อนนะคะ
อ่าอ่า
ก็จะให้เขาประมาณเดือนสองเดือนจะอนุญาตให้ถ้าเขาบอกก่อนเพราะเราเป็นคนเออสบายสบายเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เขาเอาของพี่ไปออกไปกี่เดือนแล้วเจ็ดเดือนเงี้ยเหรอ
คือพี่ไม่ทราบเลยจนออกอากาศเสร็จปุ๊บมีเพื่อนมาถามบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เหรอเราก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรเลยตอนนี้เราก็เลยเราก็เลยงงก็เลยไปเปิดดูเอ้ามันเป็นสินค้าตัวนี้ซึ่งเราเคยคุยกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ก็เลยคุยก็เลยคุยกันคุยกับเขาว่าอันนี้คือพี่ก้องว่ามันไม่ถูกต้องเนาะ
อืม อืม อืม
มันออกมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็เลยเรียกเป็นต่อเดือนไปตามที่เหมาะสม
โอ้โห
คือตามคุณค่าของการที่คุณต้องออกถูกไหม
อ่า
อืม
แต่เขาก็ต่อรองลงมาเราต่อรองมาหลายครั้งอะค่ะหลายพี่ก็ลดให้หลายครั้งนะคะก็ต่อให้หลายๆครั้งจนสุดท้ายก็ให้ในราคาที่คิดว่า
อืม
พี่ก้องคิดว่าอืมมัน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 
ไม่ไม่ยุติธรรมใช่ไหมพี่
มันไม่เป็นธรรมอะค่ะ
อืม
นะคะ ก็เลยก็เลยบอกเขาว่าไม่ได้ขอรับนะคะจริงๆแล้วราคารองสุดท้ายที่บอกไปก็ไม่ได้กะจะขอรับอยู่แล้วอะค่ะแกะเรียกเพื่อลองใจเฉยๆว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออนะ
ค่ะ
อ๋อ
บทเรียนครั้งนี้พี่ก้องถึงขนาดยกเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเลยเหรอครับ
เออเออพี่พจน์ใช่กับกล้องร้อยกว่าปีพี่พจน์น่าจะสองร้อยปีนะคะ คืออยู่ในวงการมาเกือบมาประมาณสักสามสิบสามสิบปีนะคะ
สามสิบกว่าปี อืม
ก็ไม่เคยเจอเพราะว่าจริงๆแล้วทุกครั้งที่เราทำงานนะถ้าออกรายการไหนทุกคนก็คงทราบ
ใช่
สัญญาคือสัญญา
อืม
ใบรับเงินเนี่ยก็จะใบรับเงินถูกไหมคะ
อ่า
อืม
มันจะต้องแยกกันนะคะทีนี้อยู่ๆในในในบางในในงานจะเป็นแบบนี้หมดบริษัทที่เป็นแบบนี้อยู่ๆทำไมอันนี้มันมีไอ้สัญญาเนี่ยมันอยู่ในใบรับเงินซึ่งเวลาเราใบรับเงินเราก็จะเซ็นเลยเพราะว่าเราก็ถือว่าคือใบรับเงินเฉยๆมันก็แค่นั้นก็เลยรู้สึกเป็นบทเรียนว่าต่อไปนี้
และใบรับเงิน
เราต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบ
ใช่
นะคะ ให้เรียบรอบทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นใบอะไรก็ตามต้องอ่านทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่
และพี่ก็ขอบคุณมากคือน้องคนที่เป็นคนดิวให้เราอ่ะ
ครับ
อืม
ก็พยายามช่วยเหลือเราเต็มที่ นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวของไม่ใช่ตัวน้องเป็นคนจัดการนะคะเป็นคนอื่นที่เป็นคนจัดการคือบริษัทเป็นคนจัดการ
อืม อืม อืม
ก็ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะคะก็พยายามเข้าใจก็ก็ต้องทำใจนะคะคุณเพชรจ้าเป็กกี้และคุณพจน์อานนท์นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
เอ้พี่ก้องพี่ก้องผมขอถามย้อนเป็นประสบการณ์ให้น้องๆในวงการหน่อยว่าวันนั้น
อืม
ค่ะ
เนี่ยถ้าย้อนกลับไป เจ็ดแปด เดือนวันที่เราดิวกับสินค้าตัวเนี้ยเราดิวผ่านทีมงานของเขาหรือว่าเราคุยตรงกับเจ้าของสินค้าเลย
อ๋อเราดิวผ่านกับทีมงานค่ะทีมงาน
อ๋อทีม
อืม
อืม
งาน
ได้เซ็นสัญญาอะไรไหมคะพี่ก้อง
นะแบบ
ไม่มีค่ะปกติที่รับรับรับออกรายการมาเราก็จะลองผลิตภัณฑ์เขาทุกตัวนะคะลองเสร็จปุ๊บทุกทุกตัวที่มาจ้างลองเสร็จเราก็จะคุยกันก็แค่นั้นก็คือมันเป็นสัจจะนะคะเป็นคำพูดอะค่ะ
อืม
เข้าใจไหมคะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยเรา
คือมันเป็นคำพูดที่เราต้องเราต้องเชื่อใจกันนะคุณเป๊กกี้ก็เชื่อใจพี่ก้อง
ใช
ค่ะ
พี่ก้องก็เชื่อใจคุณมาทางพี่ก้องเป็นเชื่อใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
่ อืม เนี่ย
พี่ก้องโกรธไหมเอาจริง
อืม
ตอนแรกโกรธแต่ตอนหลังเริ่มไม่โกรธ ตอนหลังเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าจะโกรธไปทำไมเออก็จบเออจบเออรู้ละเป็นอย่างนี้จะได้เรียนรู้ไปก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะหรือพี่กรทุกคนเวลาทำอะไรต่อไปนี้สัญญาอะไรก็ตามจะเป็นอะไรก็ตามอ่านให้ละเอียดทุกขั้นตอน
อืม อืม อืม
อ่านให้ครบทุกกระบวนการจะเป็นใบต่างๆที่เป็นใบที่อาจจะดูแบบใบที่ไม่ต้องอ่านเลยก็ได้ต้องอ่านก็ต้องอ่านนะคะ
ใช่
อ่า
อืมนะครับต้องอ่านเยอะๆเพราะสัญญาส่วนใหญ่มันจะมาเป็นปึ้ง
อ่านแล้วเหนื่อยเลย
แล้วพวกที่เรา
ใช่
เนาะ
จะอ่านไม่ทันแล้วก็รีบเซ็นไปโดย
อืม
อ่าบางทีสัญญามันเยอะ
ไม่รู้
อันนั้น
ใช่
อันนั้นคือสัญญาใช่ไหมแต่ใบรับเงินก็ต้องอ่านนะคะ
อ่า
อ่าเผื่อมีการแบบ
อ่านด้วยค่ะ
มีแทรกอะไรอยู่เราไม่ได้อ่านละเอียด
แทรกแทรกอะไรมา
โอ้
อะไรอย่างนี้พอเราเราโพสต์เนี่ยแล้วเราออกข่าวไปเนี่ยไอ้เจ้าของสินค้าติดต่อมาหาพี่ยังเพราะมันจะสร้างความ
ค่ะ
ลดความน่าเชื่อถือของของของตัวเขาด้วยนะถ้าเขาไม่รับผิดชอบเรื่องนี้
อืม
เขาโทรอาจจะไม่ไม่ทราบค่ะคงไม่รู้ไม่รู้เบอร์พี่มั้งคะเลยไม่มีโทรมาค่ะ
อื ม
ยังไม่ติดต่อเลยเหรอ
เพราะจริงๆ
ไม่ไม่มีค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่า แล้วไม่เป็นไร
ไม่ต้องติดต่อมาก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเข้าใจค่ะเข้าใจทุกอย่างค่ะ
ค่ะพี่ก้องอย่างนี้
อืม
เข้าใจทุกอย่าง
ค่าเสียหายเนี่ยเขาเขามีคุยหรือยังคะว่าทางบริษัทเนี่ยจะชดเชยตามความเป็นจริงให้มูลค่าเราเท่าไหร่หรืออะไรก็ยังมีติดต่อมาหรือยังคะ
มีคุยกันประมาณสองสามครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็จากเรียกมาสุดท้ายก็ให้ราคาซึ่งเขาบอกเขาขอความอนุเคราะห์แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องให้พี่พี่ไม่เอาพี่ไม่ขอรับเพราะว่ามัน
อืม
มันมันไม่เป็นธรรมอ่ะคุณเป็กกี้มันเป็นคุณเป็กกี้คุณพี่ก็คงต้องไม่เอาอะค่ะมันไม่เป็นธรรม
อ่า
โอ้แสดงว่ามันน้อยมาก
หมายถึงว่าเขาให้คืนมาน่ะน้อย
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ก็จะให้เขาเสนอมาว่าแบบนี้แต่เราก็
ค่ะ
อืม
คิดว่ามันไม่เป็นธรรมอย่ารับดีกว่า นะ
ค่ะ
อืม
คะก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ
พี่พี่ก้องคะงั้นถามทิ้งท้ายเนี่ยค่ะในกรณีแบบนี้จะเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นไหมคะ
อ๋อคงคงไม่ได้ฟ้องหรอกค่ะเพราะเราก็เซ็นสัญญาไปในเซ็นไม่ได้เซ็นสัญญาเซ็นใบรับเงินไปแล้วซึ่งมีหมายเหตุอยู่
อืม
อ๋
อืม
ซึ่ง
อ
จริงๆแล้วหมายเหตุก็เขียนบอกว่าเออใช้ได้ตลอด
ใช่
ตาย
ดิฉันก็ยังงงว่า
อ่า
สัญญาเออก็เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็
ก็น่า
ผมไม่ได้
โอ
คงไม่ได้
อ่านไ
น่าจะออก
้
ง
feel แบบเสียใจ
โอ
เสีย้ใจแหละนะพี่ก้องนะ
ก็คงไม่ได้ฟ้องอะค่ะ
อืม
fail นะ fail
มีคนให้กำ
ก็ก็อย่างก็อย่างที่เขียนนะคะคุณเพชรจ้าค่ะกรรมเนี่ยมันไม่ได้ตามเราแค่ชาตินี้มันก็ตามไปเรื่อยๆอะคุณเพชร
ผิดหวัง
อืม
จ้าค่ะ
อืมมีคนให้กำลังใจเยอะไหมพี่ก้อง
โอ้ยเราเรา ค่ะ
ค่ะก็มีขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ่อกดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
คน อื ม อืม นะ
ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็
เราสามคนก็ให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจนะพี่ก้องเอา
ใช่ครับ
ค่ะ
งี้เพื่อเป็นการปลอบใจพี่ก้องวันหลังให้พี่ก้องพาพวกเราไปเลี้ยงข้าวก็แล้วกัน
เอ
อืม
อดีดีดี
ได้ เดี๋ยวพาไปโอมากาเสะร้านหนึ่งอร่อยมากอยู่ตรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล
เหรอ
ชื่อชื่อร้านอะไรฮะ
คุณคุณพจน์นนท์จะไปกินวันนี้ไง
เอาเหรอ
อ๋อโมโนโอมากาเสะ
อ่าใช่ใช่จะไปกินใช
โม่โนมากาเซ่
อ่า
อ่าเป็นเชฟ
เหรอ
อืม
จากประเทศญี่ปุ่นเลย
ไอ้เขาว่าแพงมากนะหนึ่งซิตคือแบบว่าเกือบสองหมื่นเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ ถูกต้อง
อืมนะแต่ถ้า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาคุณเพชรจ้าคุณเป๊กกี้พี่พศไปกินอีกที
กิน วันนี้
ค่ะ
วันนี้ไปกินโอมากาเสะที่ที่โรงแรมแถวแถวชิดลม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินที่นี่เลยตั้งใจปิ้ง
ตั้งใจปิ้ง
อันนี้อยู่ <laughs> ของพี่ก้อง
อ่าอ่า
เอาพี่ก้องเหรอ
หมูกระทะ
ของพี่ก้องนะ อ่า
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่ก้องด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ก้องปิยะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง